สวัสดีค่ะทุกคนพบกันในช่องลูกปอยป้าต้อยนะคะ วันนี้พาดูสวนป่าค่ะ ที่เราเพิ่งปลูกใหม่ นี่จะเป็นเงาะ ลงเงาะสองต้น นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นไม้ผลกับไม้ป่าอยู่ด้วยกัน มะยงชิด นี่คือลำไย นี่เราก็ยังลงไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราต้องรอดินอีก ดินยังไม่เต็ม นี่คือต้นมะลิ ป้าต้อยปลูก ตอนนี้ปลูกได้กี่ต้นละ เก้าต้น มะลิเก้าต้น มะลิปลูกปลูกบนที่สูง น้ำผ่านแต่น้ำไม่ขัง ไข่เน่า ใบก็ดูจะเน่าๆนะจ๊ะ จะรอดหรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไปพุทราแดงอินเดีย มีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า มะกอกฝรั่ง ฝรั่ง ส้มเช้ง มะไฟ ทองสยามพันปากช่อง ชมพู่มะเหมี่ยว ปลูกง่าย อันนี้ไม้ป่า มะขามป้อม อันนี้กระท้อน มะลิ มะลิ งามมันนะนี่ แตก แทงยอดละ ป้าต้อยมือทอง ปลูกอะไรก็ได้ไปหมด นี่ งามยอดงามแล้ว เราปลูกมาประมาณ สามสี่ วันแล้ว นี่บนโคกนี่ ไฮไลท์ บนโคกเลยนะ กองดิน ทุเรียนสามต้น ดูเลยจ้า ป้าต้อยปลูกทุเรียนสามต้น บนโคกนี้ รอติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ และจะพาชมอะไรพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ